รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ บี เอ เอส เอฟ คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันจันทร์นะคะสาม
ค่ะ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ปูกับแต่ทำหน้าที่ค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์ก็เริ่มต้นด้วยข่าวสารทางด้านการเกษตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีมาฝากกันมากมายในรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ทางด้านของธกสค่ะ ตอนนี้มีการเปิดโครงการนะคะ สินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงินนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ โดยเพิ่มทางเลือกให้เกษตรกรนะคะ ขายข้าวในช่วงที่ราคาสูงพร้อมออกสินเชื่อ เพื่อสร้างนะคะ หรือว่าอาจจะปรับปรุงยุ้งฉางแล้วก็ลานตากข้าวอีก หนึ่งพัน ล้านบาทด้วยกันค่ะ นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้เปิดเผยว่าธกสได้เริ่มเปิดตัวโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ตามมติของคณะรัฐมนตรี โดยเปิดให้ชาวนาในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจะเริ่มจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ และยาวไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และชำระคืนเงินกู้ภายใน สี่ เดือน นับจากเดือนที่รับเงินกู้ ทั้งนี้โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีนั้น เป็นสินเชื่อที่ช่วยเกษตรกรในช่วงที่ผลผลิตออกมาปริมาณมาก และมีราคาตกต่ำ เพื่อให้เกษตรกรมีทางเลือกในการชะลอการขาย โดยไม่ต้องพะวงกับปัญหาเงินที่จะนำมาใช้จ่ายในครัวเรือนและภาระหนี้สิน โดยสามารถนำผลผลิตคือข้าวเปลือกหอมมะลิและข้าวเปลือกเหนียว มาขอกู้กับธกสในอัตราร้อยละแปดสิบของราคาตลาด วงเงินไม่เกินรายละ สามแสน บาท โดยไม่เสียดอกเบี้ย นอกจากนี้ธกสยังมีโครงการสินเชื่อเพื่อการสร้างหรือปรับปรุงยุ้งฉางและลานตากข้าวเนื่องจากเกษตรกรต้องขายข้าวเปลือกทันทีหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปชำระค่าใช้จ่ายในการผลิตและค่าใช้จ่ายในครัวเรือนแต่เนื่องจากผลผลิตออกมาพร้อมกันเป็นจำนวนมากจึงทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำ ดังนั้นธกสจึงออกสินเชื่อเพื่อการสร้างหรือปรับปรุงยุ้งฉางและลานตากข้าวเพื่อสามารถก่อสร้างและปรับปรุงยุ้งฉางและลานตากข้าวเปลือกเพื่อสามารถปรับปรุงคุณภาพและเก็บผลผลิตไว้แล้วจึงนำออกมาขายเมื่อราคาสูงขึ้นโดยมีวงเงินสินเชื่อ หนึ่งพัน ล้านบาทคิดอัตราดอกเบี้ยสำหรับเกษตรกรทั่วไป เอ็ม อาร์ อาร์ หรือ เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และสถาบันเกษตรกรในอัตรา เอ็ม แอล อาร์ หรือ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยสินเชื่อสำหรับปรับปรุงยุ้งฉางหรือว่าลานตากข้าวเดิมให้ชำระคืนภายใน ห้า ปี ส่วนการสร้างยุ้งฉางและลานตากข้าวใหม่ชำระคืนภายใน สิบ ปีโดยสามารถขอกู้ที่ธกสทุกสาขาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะสั่งกรมปศุสัตว์ค่ะชงแผนป้องกันควายไทยสูญพันธุ์นะคะ เสนอทางด้านของครม.เร่งด่วนชี้ภายใน ห้า ปีค่ะหมดจากประเทศกำชับห้ามส่งออกแม่พันธุ์ค่ะ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า ได้มีการสั่งการให้กรมปศุสัตว์เร่งทำยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาและอนุรักษ์กระบือไทย เสนอต่อคณะรัฐมนตรีภายในสองสัปดาห์เพื่อรายงานสถานการณ์กระบือเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยคำนึงถึงสัดส่วนการใช้ประโยชน์ของกระบือ ให้มีความสมดุลและเหมาะสมในสามส่วนด้วยกันนะคะคือ หนึ่ง เพื่อการอนุรักษ์ สอง เพื่อการใช้เป็นแรงงานในภาคเกษตร และ สาม ค่ะการใช้ผลผลิตจากกระบือเพื่อการบริโภคทั้งในประเทศและเพื่อการส่งออกพร้อมกับมาตรการในการป้องกันไม่ให้ปริมาณกระบือที่มีอยู่ขณะนี้ลดลง และแผนดำเนินการในการเพิ่มสัดส่วนกระบือในประเทศมากขึ้นเนื่องจากนะคะปัจจุบันปริมาณกระบือไทยค่ะ มีจำนวนลดลงอย่างมากจนถึงขั้นวิกฤตแล้วก็อาจจะสูญพันธุ์ได้ในไม่กี่ปีนี้นะคะหากไม่เร่งพัฒนาและอนุรักษ์ คาดว่าไม่เกิน ห้า ปีกระบือไทยจะสูญพันธุ์เพราะมีการส่งออกมากกว่าปริมาณผลผลิตที่ได้ในประเทศ แม้แต่ลูกกระบือเองค่ะก็ถูกส่งไปประเทศจีนเกือบหมดโดยส่งผลนะคะให้ในอนาคตขาดแคลนพ่อแม่พันธุ์กระบือไทยอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งทางด้านของโครงการดังกล่าวจะเป็นโครงการต่อเนื่องเพื่อรักษาสมดุลและอนุรักษ์ควายหลากหลายพังพันธุกรรมนะคะของกระบือไทยไว้ให้คู่กับสังคมนะคะไทยต่อไป ทั้งนี้การทำโครงการดังกล่าวค่ะให้เน้นพัฒนาในประเทศให้พัฒนาตามสภาพธรรมชาติแต่ต้องหยุดการส่งออกกระบือตัวเมียแล้วก็ลดการนำตัวเมียไปทำผลิตภัณฑ์ในประเทศ ขณะนี้นะคะมีสัดส่วนลดลงเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสน ตัวโดยในปัจจุบันมีปริมาณกระบือ แปดแสน ตัวค่ะนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน สองหมื่น ตัวแล้วก็ส่งออก หกถึงเจ็ดหมื่น ตัวต่อปีถือว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากหากภาครัฐไม่เร่งส่งเสริมครบวงจรแล้วก็พัฒนาพันธุ์กระบือไทยค่ะ
เราไปปิดท้ายกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ได้มีการสั่งสายตรวจตำบลค่ะออกตรวจเข้มนะคะจับตาโจรขโมยข้าวเปลือกนะคะที่เกษตรกรตากไล่ความชื้นหลังเก็บเกี่ยวค่ะ
ค่ะ
จากการที่ชาวนาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิและมีการนำข้าวมาตากแดดตามถนนและที่สาธารณะเพื่อไล่ความชื้นก่อนนำข้าวเปลือกบางส่วนไปขายโรงสีและบางส่วนเก็บเข้ายุ้งฉางโดยในขณะตากข้าวดังกล่าวชาวนาต้องผลัดกันนะคะเพื่อที่จะเข้าเวรยามเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเฝ้าข้าวเปลือกเพื่อป้องกันการถูกขโมยหลังจากที่ในทุกปีมักจะมีเหตุการณ์โจรกรรมข้าวอยู่บ่อยครั้งในหลายพื้นที่ค่ะด้านพลตำรวจตรีการพจน์ชัยสิริชาญพนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์กล่าวว่าเพื่อเป็นการป้องกันคนร้ายเข้าโจรกรรมข้าวเปลือกของพี่น้องเกษตรกรจึงได้สั่งการให้ตำรวจสายตรวจในทุกพื้นที่ในสังกัดเพิ่มความเข้มงวดในการออกตรวจตราโดยเฉพาะบริเวณถนนสายรองในหมู่บ้านที่เกษตรกรใช้ในการตากข้าวเพื่อป้องปรามโจรขโมยข้าวและกำชับให้มีการประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ให้จัดเจ้าหน้าที่อปพรของแต่ละหมู่บ้านออกตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อป้องปรามกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าวอย่างไรก็ตามนะคะหากประชาชนพบเห็นเบาะแสการลักขโมยพืชผลทางการเกษตรขอให้แจ้งตำรวจเข้าดำเนินการจับกุมได้ทันทีค่ะเพราะว่าหากปล่อยให้เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นก็จะเป็นการซ้ำเติมพี่น้องเกษตรกรที่ต้องลงทุนลงแรงและทุ่มเทเป็นอย่างมากกว่าจะได้รับผลผลิตมานะคะ
ค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ส่วนช่วงหน้ากลับมาติดตามจับกระแสเกษตรกันค่ะ
ค่ะ